ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าประจำเลยนะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ คุณลูกค้าจากช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ เนื้อผ้าฝ้ายสีน้ำตาลนะนี่ค่ะ เส้นยืนจะเป็นสีดำค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะลูกค้าท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะ อยากรับไปตัดผ้าถุงนะคะ ราคาผืนละ 990 บาทนะคะ ส่วนผ้าไหมผืนนี้นะคะ ใส่กล่องสวยๆให้เลยนะทำเป็นของขวัญของฝากของรับไหว้ผู้ใหญ่คือดีมากๆเลยค่ะ เซตละ 1,290 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยค่ะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่จ้ะอีกผืนหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นสีแบบว่าสีน้ำตาลอ่อนๆ สีอะไรอะ สีน้ำตาลอ่อนสีสวยมากๆเลยค่ะ มันเป็นเหมือนพาสเทลนี่ค่ะเนาะเซตนี้ก็เป็นผ้าไหมนะคะ ราคา 1,290 บาทนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ของฝากของรับไหว้ผ้าไหมนะคะ ตัวนี้เป็นงานผ้าไหมนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงคือสวยมากๆเลยค่ะหรือตัดเป็นเสื้อได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้าขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ จากจังหวัดนนทบุรีมากๆเลยนะคะ ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ สินค้าดีจากร้านแม่มะลิผ้าไทยด้วยโดยตลอดเลยเนาะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะ อย่าลืม add ไลน์มานะคะ MALI0416 หรือว่าโทรเข้ามานะคะ 0890416008 นะจ๊ะร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ